This is Rajadamnern.
เอาครับ มาดูกันครับ โอเล็กซานเดอร์ครับ กับทางด้านเบ็คแฮมครับ ไปขวาครับเบ็คแฮมครับ
ครับโอเล็กซานเดอร์วันนี้มามีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ ก็มาอยู่เมืองไทยได้2 สัปดาห์แล้วครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมโค้งสุดท้ายอยู่ในประเทศไทยครับโอเล็กซานเดอร์เอ้าโอ้ยหล่นเลยหรือเปล่าว่าเสียหลักครับ จังหวะนี้ทำเอาหลายคนตกอกตกใจเลยครับเพราะว่าทางด้านของเบคแฮมนี่ลงไปแล้วนอนนิ่งครับแชมป์
หวาดเสียวครับ โอ้ใจหายแวบครับ
หลอกกันได้
ทำเป็นกองเชียร์ ก็บอกว่าทำเอากองเชียร์ ใจหายใจคว่ำไปหมดครับ ไปขวาครับเบคแฮม ดึงหลบได้ครับ โอเล็กซานเดอร์ โอ้โดนหมัดขวาเหมือนกันครับทางด้านโอเล็กซานเดอร์ครับ
จังหวะโดนขวานี่คอหายไปเลยครับโอเล็กซานเดอร์ ดูครับอาวุธวงในเบคแฮมดูดีแหละครับ ไม่ใช่ดีแค่ฟรีคิกครับลูกเตะก็ใช้ได้ครับเบคแฮม
นี่ครับมาครับมาเวนี้ได้ไงครับ ตามไม่ทันครับ
เอาเจาะยางไปโอเล็กซานเดอร์เอา มาหวานตะปูระบายใส่กันแบบนี้มีโอกาสไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายแล้วครับแชมป์
โอ้ยสับศอกครับกระโดด กระโดดแล้วพยายามที่จะสับศอกครับ มีลูกพลิกแพลงครับ เบ็คแฮมโอ้ยจะจระเข้ฟาดหางครับ
back kick ครับ ยูฟิเมนโก้นี่เห็นแล้วถอยคูดออกไปก่อนครับเตะขวาเบิ้ลไป เบคแฮม ก็จะพูดไปแล้วครับกระดูกกระเดี่ยวความเป็นมวยก็ ไม่ได้เป็นรองเลยครับเบคแฮมเพียงแต่ชื่อแหละครับ
ดีกว่าด้วยครับ ดีกว่าเลยแหละครับ แต่ปัญหาคือ วันนี้เขาจะมาจัดการให้ลูกพี่ครับ
ผมว่าวันนั้นบัวขาวชกกับโอเล็กซานเดอร์นี่เหนื่อยเลยนะครับ
เอาครับถีบไปก่อนครับ สับศอกครับเบคแฮม
โอ้ศอก พอโดนศอกแล้วมีเอามือเขี่ยบริเวณที่โดนเอาเกี่ยวแล้วเตะเขี่ยลงไปครับโอเล็กซานเดอร์โอ้โหแฟนมวยชาวต่างชาติไม่รู้ว่าชาติไหนแต่ว่าเชียร์โอเล็กซานเดอร์ทั้งเวทีครับแชมป์
เอาครับถีบมาครับ กระโดดพยายามที่เข่าลอยเจอหมัดซ้ายของโอเล็กซานเดอร์เข้าไปครับ
หลายคนครับสงสัยว่าเบคแฮมนี่ ต่างชาติหรือเปล่าครับต่างชาติแล้วครับทับหลังบุรีรัมย์เอา back kick โดนตีซ้ายโอ้ยจุกหรือเปล่าโอ้ยจุกจุกจุกครับแชมป์ช็อตไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยังไงครับเอาครับ
ยัง
ไหวไหมล็อกสับศอกโอ้โห
อยู่ เอาดิเอาดิไม่ยอม
แม่ทำท่าจุกครับโอ้ยไอ้หนุ่มจากบุรีรัมย์ครับชื่อฝรั่งครับ แม่ระฆังช่วยครับ
โอ้โห บอกว่าเป็นช่วงเวลาตื่นเต้นนาทีวิกฤตครับ
เดี๋ยวก่อนเบ็คแฮมเดินหลงมุมครับ
เอ้าตายแล้ว
<laughs> โอ้ไอเราก็นึกว่าฟิตครับจะไม่พักครับที่ไหนได้เดินหลงมุมครับ
อยู่กันที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับชื่อแรกชื่อเดิมก็คือสนามมวยแห่งชาติครับเวทีนี้เป็นเวที Muay Thai แห่งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ครับเอ้า เริ่มต่อคะแนนมาครับยกที่แล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้
คะแนนขึ้นมาที่โดนนับเลย
โอ้นี่ครับนับก่อ้นครับนับ8ก่อนครับทางด้าน
โอ โอ้
โอเล็กซานเดอร์ครับเตะเข้าปลายคางครับโอ
โอ้โห
้ ย
ยกที่แล้วโดนแบ็คแฮมหวดฟรีคิกยกนี้เตะคืนเลย
โอ้นี่ครับไปมึนไปเมาเข้าหลงมุมครับโดนเตะโอ้เอาครับยังไงครับฟื้นหรือยังครับเบ็คแฮม
โอ้ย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 
ยกที่แล้วคะแนนนำอยู่นะครับ10-9ครับ
กรรมการเตือนครับอย่าไปขัดขาครับมาต้องบอกว่าวิกฤตเลยครับแบ็คแฮม คะแนนขึ้นปุ๊บว่านำเท่านั้นแหละครับใจหายแวบครับโดนต่อยหล่นเลยโดนเตะหล่นเลย
โอ้นี่ครับไปต้องบอกว่าไปเหม่อนิดเดียวครับ เอาครับตอนนี้น่าจะฟื้นแล้วครับแต่โอเลซานโดก็พยายามครับสับศอกครับ
โอ้ศอก แม่พอได้นับแล้วดูมั่นใจเลยครับโอเล็กซานเดอร์ยกที่แล้วนี่ตอนโดนเตะฟรีคิกดูเหมือนว่าจะไม่ดีเลยครับ แต่เปิดเกมมายกนี้เตะได้นับเลย
เอาครับลากมาครับเตะขวาครับเตะคืนครับแหม ขยับครับโอเลซานเดอร์โจนศอกของเบ็คแฮมเหมือนกันครับหมัดครับหมัด
เอา แม่ดูครับเขาใช้ความเร็วครับเนี่ยครับหมุนไปเรื่อยครับ ไม่สู้แบบซึ่งหน้าครับ ลูกนี้ทำไม่ได้นะครับผิดกติกาครับทำคู่ต่อสู้ในขณะหันหลังครับ
เอาครับ แต่จะไปประมาทติดเล่นก็ไม่ได้ครับโอเล็กซานเดอร์ครับ หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเบ็คแฮมเดินบ้างครับ ครับถีบครับถีบไปทีหมัดซ้ายครับแกว่งครับ ซ้ายมาถีบไปก่อนครับโอเล็กซานเดอร์ถีบคืนไปกระโดดเขาลอยโดนหมัดซ้ายครับ
โอ้โหเข่าลอย
ล้มไปที
โอ้โหถือว่าเป็นจังหวะลอยตัวครับ ไม่งั้นนี่มีโอกาสโดนนับแล้วครับโดนหมัดแบบนั้นเอา แม่พอมาถึงตรงนี้ครับความแม่นยำในเรื่องของหมัดของอเล็กซานเดอร์นี่เริ่มจะเห็นครับ แต่ว่าอาวุธ
ชัดเจนขึ้นครับ
Muay Thai ของเบคแฮมนี่จะดูชัดกว่าแต่ว่าพอโดนหมัดแล้วเนี่ยแม่ อึดอัดเลยครับ
โอ้นี่ครับหมัดซ้ายได้แต่เตะซ้ายสูงขึ้นมาเหมือนกันครับเบคแฮมครับเอาครับจังหวะแข้งเตะขึ้นสับศอก
โอ้ศอกเอาหน้าหงาย
อ้าวยังไงยังไงครับ
อเล็กซานเดอร์แม่พอเบคแฮมเดินแบบนี้ครับ กดดันอีกแล้วครับอเล็กซานเดอร์ เอาดูครับเบ็คแฮมไล่ขึ้นมาครับ ได้ไม่ได้โดนนับไปแล้วครับ เบ็คแฮมได้ไม่ได้ไม่รู้แต่บาเยิร์นขึ้นนำไปแล้วครับเอาเบ็คแฮมกระโดดลอยเข้าไป
โอ้ VR มีไหมครับ VR ครับ แต่บนเวทีตอนนี้ เยฟิเมนโก้โอเล็กซานเดอร์บอกว่าหมดหรือยังครับยกหมดหรือยังครับ
โอ้ยเอาโอ้โห
โอ้
แม่ เกมแบบนี้นี่ทำให้3 นาทีสุดท้ายนี่สนุกเลยครับ
เอาละครับกลับมาครับยกที่3ครับ นี่คือคู่ที่5ของเราครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้นี่ดุเดือดมากๆครับแล้วก็คู่นี้ก็พลิกไปพลิกมาครับยกที่ผ่านมาโอเล็กซานเดอร์ครับได้นับกับช่วงต้นยกครับก็ชนะไปบ้างครับ10-8ครับคะแนนรวมตอนนี้โอเล็กซานเดอร์นำอยู่ครับกลับมาเป็นฝ่ายนำบ้างครับ
ต้องดูครับแผนของเบ็คแฮม ยกนี้ ต้องมีทีเด็ดนะครับแข้งซ้ายยาวๆครับโอเล็กซานเดอร์ประคองครับดูครับเน้นป้องกัน เกี่ยวขาแล้วก็เตะล้มลงไปครับกวาดทิ้งเลยครับ
ด้วยสถานการณ์ต้องเร่งแหละครับ ต้องเร่งที่จะ พยายามที่จะเอาคืนครับ ตีครับเบ็คแฮม ตีครับ ตีอีกที
ครับอเล็กซานเดอร์ ไม่เดินครับยกนี้แต่ก็ไม่หนีเหมือนกันครับมีหมัดปักหลักครับแลกกับแข้งของเบ็คแฮม เบ็คแฮมครับแม่วางแข้งไม่มีไซด์โค้งครับวันนี้ครับ พอไม่มีไซด์โค้งแล้วอเล็กซานเดอร์หลบได้ครับ
<laughs> โอ้เอาครับ วันนี้ตามบางติ๊บไม่ทันครับปล่อยบางติ๊บไปก่อนครับแต่ที่แน่ โอเล็กซานเดอร์ไปก่อนแล้วครับ
อ้าวไปสิตามมาไหมเบ็คแฮมตามมาไหม ลูกยิงครึ่งสนามอยู่ไหน ไม่โอ้นี่ไงยิงครึ่งสนามกดหน้าลงมาตี เอาดู
อย่านะอย่านะครับ โอเล็กซานเดอร์ครับ ไปเหม่อแล้วครับต้องบอกว่าไปเหม่อนิดเดียวครับ สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดครับทำให้เขาต้องเดินเข้าหาโดนบวกหมัดซ้ายไปอีกครับดันล้มลงไป
นี่ไง โอ้โหหลุดออกไปนอกเชือกนู่นเลยครับดูกรรมการ3คนครับแม่ช่วยกันเซฟครับข้างบนอีก1คนเป็น4คนครับนี่ครับ ไม่ได้ทำหน้าที่แต่ก็ต้องช่วยกันทำหน้าที่ครับ
<laughs> ต้องพร้อมครับต้องพร้อมเสมอครับ อ้าวแล้วยังไงครับ
โอ้ยัดเข่าโอ้ยช็อตเปล่า
ช็อตไหมช็อตไหม
ยังกอดได้อยู่นะเยฟิเมนโก้โอ้แต่ว่า ไม่ธรรมดานะเยฟิเมนโก้นี่ ชกบัวขาวครั้งเดียวนี่เหลี่ยมมาเลยครับ
โอ้แต่ที่แน่ๆคือระบบหายใจแกน่าจะมีปัญหาแล้วครับ ยางกันฟันขับปากครับโอ้
โอ้ จุกไหม เอา
อ้าว
นับไหมไม่นับ
โอ้
ไม่นับให้โอกาส
โอ้ใจดีเหลือเกินครับ
อาจารย์
ใจดีเหลือเกินครับ โอ้
ข้างบนไม่นับข้างล่างนับให้ไหมมาตามกติกาครับไม่นับก็10-9ครับผู้ชนะแต่ว่าเยฟิเมนโก้เหมือนจะวิกฤตหรือเปล่าครับ20 วินาทีตรงนี้
โอ้ยนี่ครับล้มลงไปอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้แล้วแทบไม่อยากจะลุกครับ
อึด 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 นั่นเหนื่อยจริงๆ โอ้ต้องชมเบ็คแฮมครับเร่งได้ดีมาก
เอาครับส่วนใครกองเชียร์ของอเล็กซานเดอร์ก็ฮึบไปก่อนครับ ฮึบไปก่อน โอ้แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้มันเฉยครับคู่นี้ครับ นี่ครับขอโทษขอโพยกันครับ โอ้ โอเล็กซานเดอร์บอกยืนไหว้ได้ไหมครับ ไอ ลงไปก้มกราบไม่ไหวครับ
ภาพช้าครับ ไฮไลท์ภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ ยกแรกนี่เบ็คแฮมนี่โชว์เลยครับ โชว์ลูกเตะลูกฟรีคิกของเขาครับ
นี่ครับ มาครับตีโอ้โหตีถึงหน้าครับ เข่าลอยครับของเบ็คแฮมครับ สถานการณ์เขาต้องบอกว่าบีบให้เขาไอ้นี่แหละครับโอ้โหนี่ดอกนี้ครับ
นับดีไหมดอกนี้
โอ้โหแต่เนี้ยต้องนับครับอันนี้ได้นับแน่ครับ
ดูกระโดดถีบ โอ้โหเข่ายัดเข้าไปครับ
แล้วหมัดซ้ายก็ถึงหน้าเหมือนกัน
หน้าอก นี่ครับแทงหน้าครับเบ็คแฮม ลูกแทงหน้านี่ก็เกิดฟุตบอลเหมือนที่สนามครับมันเหนียวโกง
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout 28 to 28. It's a draw!